สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาจะมาหาต่อแมงจีซอนครับ ใส่เบ็ดครับผม นี่แหละพี่น้อง เบ็ดเฮา เบ็ดกระเดียงคูแล้วพี่น้อง สองดวงครับผม เดี๋ยวไต่แมงจีซอนก่อนครับ
ว่าเป็นกวาง
นี่พี่น้อง ลงทุนครับผม เบิ่งลำโพงจะกล้าเบิดอีกบ่ครับพี่น้อง ไปซื้อ
มีสำรองครับ
ไปซื้อ power bank มา 10,000 มิลลิแอมป์เลยพี่น้อง 400 บาทครับผม แต่เบิ่งมันจะกล้าเบิดอีกบ่ลำโพงเฮา ไปครับ ชมกันครับพี่น้อง เบิดมื้อกูนี่มาแมงคือบ่เบิดจังซี่ล่ะ แบตก็ได้ คือมื้อนั้นเปิดบ่ได้โดนมันนี่เด้
ตัวมันดีบ่เบิดอะ
มาแล้วตัวนึง นั่น
เบิดพอดี
โอ้ย วังนั่นฝนตกใหม่ กูมาไต่อยู่กายอยู่มุมมัน นาพญาสน นาคุรินทร์ เออ หลายหลายแน่นะ คุบจนได้นั่งเบิ่งแหละ
คุบถึกยังหมด
ต้องใส่หลอดมัน เอาละ
เฮ้ย ตกอยู่แล้ว
โอ้ ตกบับลงให้เฟ้ย หายแบบเลย ไม่ซ้อน
เฮ้ย
นี่
พุ่น มาอีกแล้ว พุ่น ไปพุ่น บ่เต็มสาม บ่ต้องกลับบ้านเนาะ อ่ะ มาอีกแล้ว บ่มีไฟแม่ง มีไฟ มันดีอยู่นี่ มันทนอยู่ เด็กๆ จับปุ๊บ
เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ 2 ทุ่มครึ่งแล้วพี่น้อง ก็มาหลายแล้วครับ แมงจีซอนเฮาก็ได้
ได้สองถังก็ไปบ้านถังเนาะ
เนาะพี่น้องเนาะ ก็ใส่เบ็ดไปแล้ว 50 หลังครับ ก็เหลือส่ำนี้แหละพี่น้อง นี่มื้อนี้ก็มาหลายอยู่ครับผมนี่ โอ้ย บินเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ดิ มันไวอย่างนี้พี่น้อง ขาสั่นๆ ยังไวครับ โอ้ แบตอยู่บ่แจ้งเนาะพี่น้องเนาะ แบตเฮาก็ส่องล้อมันครับพี่น้อง ส่องขึ้นฟ้าไปเลยครับผม บ่ต้องขึ้นสูงครับ ประมาณระดับหัวคนพี่น้อง ล้อมันมาครับ แบตเฮาก็นี่พี่น้อง รุ่นนี้แหละพี่น้อง ตาช้างครับผม รับรองมาหลายครับ หลายบ่หลายไปเบิ่งเลยพี่น้อง เบ็ดก็ยามมื้อเช้าแล้วพี่น้องเอ้ย กุบปั๊บ นี่เนาะพี่น้อง ฝั่งนั้นนี่คุบบ่ค่อยถืกแล้วพี่น้องเอ้ยนั่น
ยินหน่อยหนึ่งครับ
คุบแมงจีซอนนี่จนว่ามุ่นเบิดพี่น้อง
ยินหน่อยหนึ่งครับ โอ้
เดี๋ยวไต่กันนะพี่น้องนะ คลิปมันจะยาวครับผม เอาครับพี่น้อง สรุปยอดครับผม 3 ทุ่มครับ ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ได้ถ้วยกาไก่หนึ่งครับผม ก็บ่ค่อยมาหลายแล้วครับ มันอากาศบ่ค่อยร้อนมื้อนี้พี่น้อง มันฝนตกเมื่อคืนนี่ครับ เป็นสีเย็นๆ พี่น้อง แต่ว่านี่คุ้มค่าครับผม พาวเวอร์แบงค์เนี่ยครับ ยี่ห้อก็นี่เลยครับพี่น้อง ก็ผ่านไปเกือบชั่วโมงกว่า ไฟเขายังเต็มอยู่ครับพี่น้อง เห็นไฟปะ เดี๋ยวปิดแฟลชครับ นี่เห็นปะพี่น้อง
จะมึงผมเด้อพี่น้อง
ไฟ 4 ขีดนี่ขีดละ 2,500 มิลลิแอมป์พี่น้อง 4 ขีดก็จะเป็น 10,000 มิลลิแอมป์ครับผม ถือว่าคุ้มครับ เปิดจังได๋ก็บ่เบิดพี่น้องเนี่ย เปิดจนสอดแจ้งอีกสองเทื่อก็บ่เบิดครับ มื้อนี้เฮาก็หิวนอนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมื้อเช้ามายามเบ็ดนำกันครับผม ก็ใส่ไว้ 30 หลังครับ เหยื่อแมงจีซอนล่ะพี่น้อง
รถเฮาเป็นละพี่น้อง
เดี๋ยวมื้อนี้ก็ขอว่าตรงนี้ครับผม มื้อเช้ามาลุ้นยามเบ็ดนำกันครับ เหยื่อแมงจีซอนพี่น้อง ติดปลาดุกใหญ่อีกบ่นี่ ติดตามครับผม หลับฝันดีครับคืนนี้ บ๊ายบาย ปุ่นเลี้ยว สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ ได้เวลายามเบ็ดเฮาแล้วพี่น้อง บรรยากาศครับ มื้อนี้มีหมอกพี่น้อง เห็นบ่ครับพุ่น บอกครับผม เสียงนกเสียงกาครับพี่น้อง เบ็ดเฮาก็เหยื่อแมงจีซอนแหละครับ จับใส่มื้อคืนนี่พี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับ บ่เว้าหลายครับ เจ็บคอ หลังแรกครับพี่น้อง หล่อนแจ๊กแซกครับผม ไปพุ้นแล้วครับ เดี๋ยวถ่ายแต่หลังมันถืกเด้อพี่น้องเด้อ ขี้คร้านอัน รอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาแต่หลังมันถืกเลยครับ เสี่ยวผม พ้อกันนี่แล้วครับ ไปเลยครับผม เอาละพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ครับผม โอ้ย หมู่นี่แหล้วเฮ็ดหล่อนพี่น้อง นี่พี่น้อง เบิ่งนิ้วมือเลยครับ โอ้ย หลังต่อไปครับ ไว้นี่ก่อนพี่น้อง เอาแล้วพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ครับ ดึงแบบนี้ปลาดุกแท้ๆ พี่น้อง ไปลุ้นกันครับ ปลาหยังพี่น้อง ปลาดุกใหญ่อีกบ่วะ ดึบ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  ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ปานใดหรอกครับ เฮ้ย คือปลาดุกเลี้ยงแท้เนาะบัดนี้ เฮ้ย โอ้ ตัวสวยๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่ขาตั้งมันครับผม เอาพี่น้อง ปลดครับ บ่แม่นปลาดุกเลี้ยงเด้อครับเนี่ย เฮ้ย อย่าเด้อ ให้อยู่ 3 มื้อพุ้นเด้อ อันนี้ก็ติดดวงเดียวพี่น้อง ติดดวงข้างบนครับ นี่ครับผม เบ็ดเฮา เวียบ เอาทำไม สาม เอาเลยพี่น้อง คือปลาดุกเลี้ยงเลยพี่น้อง ตัวบ่เลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้จัดฉากเด้อพี่น้องเด้อ ได้คือได้ครับ บ่ได้ก็คือบ่ได้พี่น้อง ยังไม่มีซ้อนครับ ปลาดุกนี่ติดดีครับ เป็นยังบ่ กินดูพี่หลอกว่า ไป หลังต่อไปครับผม เอาพี่น้อง เอาแล้วครับ ไปยังครับ ไปยังครับ ตั้งก่อนพี่น้อง ปลาค่อครับผม เป็นไงครับ ตัวใหญ่แท้ ตัวปลาแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งครับผม เหยื่อก็หล่อนหมดทุกหลังเลยพี่น้อง จักปลาหยังกินครับ ปลาน้อยเหรอครับผม ปลาน้อยมันหลายเหรอ นี่แหละพี่น้อง นี่นะครับผม ต่อไปครับ เอาเลยพี่น้อง มีหยังบุพี่น้อง ไปแล้วครับ อะไรเอ่ย โอ้ย ปลาตองครับผม ปลานี่ย่างหลายเลยพี่น้อง ตัวนี้แหละครับ เฮ็ดเหยื่อหล่อนนะพี่น้อง เอาเบิ่งพี่น้อง เต็มปากอาญะครับผม กล้องยังมันบ่ซูมเลย เบิ่ง ติดฮอดสองดวงครับผม บ่ตายไปไสเนาะ เจ็บปากมันนะพี่น้อง นี่ครับผม เบ็ดเฮา ขาดหลุดยากพี่น้องเอ้ย ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สองดีกว่าหนึ่งครับ ต่อไปครับ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง หล่อนคือเก่าครับ จักปลาหยังกินเนี่ยหรอพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปสรุปยอดกันครับ สรุปยอดครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาดุกยังดำเลยวะ ปลาดุกเลี้ยงพี่น้อง คนก็เลี้ยงปลาหลายเลยครับบ้านผม ออกมาบ่ ปลาตองตัวหนึ่งครับ ตองแล้วปลาค่อสองครับผม ปลาดุกตัวหนึ่งครับ พอได้กินแล้วครับเนาะ เหยื่อแมงจีซอนครับ เข้าท่าครับพี่น้อง เข้าท่ากว่าเขียดอีโม่ครับ กินดีกว่าเขียดอีโม่อยู่พี่น้อง เขียดโม่นี่บ่หล่อนเด้ครับ หอยต้องแรงคือเก่าพี่น้อง แต่แมงจีซอนนี่หล่อนเบิดครับ ผมงึดคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย พู้นครับ ตะเว็นกำลังขึ้นพี่น้อง เห็นบ่ครับผม 6 โมง 40 แล้วครับ ไปแล้วครับ ส่ำนี้ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ช่องอีสานเขียวครับผม เดี๋ยวมื้อแลงจะมาแก้มือใหม่ครับ แมงจีซอนเหลือหลายอยู่พี่น้อง คันหมดบ่จ่อเบิดอะ เดี๋ยวพยายามปลาไหลอีกครับ ใส่ปลาไหลไปแปดหลังครับพี่น้อง เดี๋ยวลงคนละคลิปเด้อครับเด้อ ยาวครับ ไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ ไปครับ สวัสดีครับผม